สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางในการทำเตียงนอนสำหรับเด็กนะครับในงบ 800 บาทนะครับผม ในส่วนวัสดุที่ผมใช้นะครับผมใช้เป็นไม้โครงไม้จอยนะครับผมซื้อได้ที่โกลบอลเฮาส์นะฮะแล้วก็เราก็มาทำการตัดเป็นท่อนๆแบบนี้เลยนะครับผมโดยในส่วนของเสาเนี่ยผมจะทำการเอามาประกบกันแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าจะทำให้เนี่ยเสาของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ โดยความสูงของเตียงเนี่ยผมก็จะวัดจากเตียงของผมเลยนะครับประมาณ60 เซนนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยเอาเตียงเข้าไปเทียบกับเตียงเดิมเนี่ยก็จะทำให้มันเสมอกันพอดีเลยนะครับ โดยขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะทำการขัดลบมุมทุกมุมเลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับผมขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้เราเนี่ยเผลอลืมขัดมุมใดมุมหนึ่งไปครับเมื่อเราทำการขัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการเช็ดแล้วก็ลงด้วยแลกเกอร์เคลือบไม้ได้เลยครับผมในตัวของแลกเกอร์เคลือบไม้เนี่ยก็จะทำให้ผิวของไม้เนี่ยมีความเข้มขึ้นและยังเป็นตัวช่วยในการเคลือบไม้ของเราให้มีความสวยงามมากขึ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับผมผลงานก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณครับ